ต่อให้เราอ่านหนังสือหมดโลกนะเราจำได้ อันนั้นก็ยังไม่ได้ชื่อว่าปัญญา เพราะ ความรู้ตัวนี้จะไม่สามารถดับทุกข์ภายในใจเราได้เลย จะเป็นเพียงสังขาร แล้วยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ เราไม่มีทางที่จะวางความรู้นี้ได้ เราจะคล้องอยู่ในสิ่งที่เรารู้ พระเจ้าถึงบอกว่าอย่าพึงเชื่อ ทำยังไงเราถึงจะเชื่อได้ ฝึกปฏิบัติให้มันเข้าถึง ในเมื่อของสิ่งนี้ เราเห็นได้เราประจักษ์ได้เราตรวจได้แล้ว ถ้าเราปฏิเสธในสิ่งนี้เราได้อะไร ถ้าเราลองดูเราได้อะไร เนี่ยหนูว่ามันน่าลองนะ เนี่ยลองศึกษาดู การศึกษาจริงๆเนี่ยคือศึกษาตัวเองนะ ตำราทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราจะค้นหาอะไรสักอย่างค้นภายใน ปัญญาจริงๆถึงจะเกิดขึ้น หาภายนอกไม่มีวันจบสิ้น <laughs> มันเป็นเพียงสุสานของความคิด <laughs> คิดไม่ออกแล้วทีเนี้ย <laughs> สุดจุดปุด
เขาถามมาครับแม่
ถามหนูหน่อย
ตอนนี้ป่วยอยู่เจ้าค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับลืม
ค่ะ
จากคุณนิกครับ ถามว่าตอนนี้ร่างกายป่วยอยู่เจ้าค่ะ บางครั้งรับรู้ว่าจิตมันกลัวตาย มันยังห่วงอยู่เจ้าค่ะ อยากขอคำแนะนำในการวางใจไม่ให้ทุกข์กับร่างกายสาธุ
เชื่อไหมยากมากถ้าเรารอให้เราป่วยแล้วเราจะมาปฏิบัติ ถ้าเรา เป็นแล้วเราป่วยแล้วเวทนาเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเราไม่เคยฝึกเคยหัดก่อนหน้านี้นะ มันจะยากมาก เพราะในขณะที่จิตยังไม่มีเวทนากายหรือยังไม่ป่วยเรายังพอใจในการไหลให้จิตเข้าไปเสพอารมณ์ พอวันหนึ่งมันมีเวทนากายมีทั้งเวทนากายมีทั้งเวทนาจิตคืออยากหายในอาการนั้น กำลังในการเบรกหรือกำลังในการทวน ไม่สามารถที่จะทำได้ยากมาก แต่ถามว่าทำได้ไหมถ้าเราตั้งมั่นที่จะเรียนรู้ที่จะฝึกจะหัดจริงๆที่จะทำจริงๆทำได้นะ ให้มองว่ามันเป็นโอกาส ถ้าเราไม่ป่วยถ้าเราไม่เจ็บถ้าเราไม่มีอาการนี้ขึ้นมาเราจะไม่ได้รู้กำลังใจของตัวเองเลย จริงๆเราทำเพื่อเรียนรู้นะไม่ได้ทำเพื่ออยากหายแต่เราประเด็นคือเวลามีเวทนาเกิดขึ้นมีความเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยมันเอาตัณหา ซึ่งความอยากตัวนี้แหละมันปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่เคยเข้าใจระบบการทำงานของมันจริงๆว่ามันทำงานยังไงเราเลยหลงไหลเข้าไปในกระแสของความคิดของอารมณ์ เราคิดว่าเราป่วยจริงๆเราเจ็บจริงๆเราตายจริงๆเราไม่เคยเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันแค่เวทนาเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ความอยากเกิดขึ้นแล้วก็ดับ แต่เรานี่แช่ในอาการ ไหลเข้าไปเป็นเจ้าของอาการหมดเมื่อใดที่ขาดสติตัวเดียวเนี่ย เราทุกข์ เราอยากหาย เรารักเราเกลียดเราคิดถึง เราเห็นเวทนา แค่เวทนาได้ไหม จริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาความเจ็บปวดเกิดขึ้นอยากหายวางใจยังไง ถ้าหนูจะบอกว่าพี่ลองฝึกสติอยู่ในลมเบรกให้มันเท่าทัน ความเจ็บปวดเกิดขึ้นหายใจ เอาความรู้สึกผ่อนอยู่ในลม แต่ประเด็นคือเราไม่เคยสร้างเหตุ เราไม่เคยฝึกตัวนี้มาเลยมันจะอยู่ไหมล่ะ ถ้าเมื่อใดที่เราเคยฝึกเราเคยสร้างฐานตัวนี้ไว้แล้ว ถ้ามันมีเวทนาเกิดขึ้นอาการความเจ็บป่วยต่างๆเกิดขึ้นถ้าจิตเกาะอยู่ในลมได้เวทนาจะลดลงโดยอัตโนมัติเลย คำว่าลดลงไม่ใช่มันไม่เจ็บนะแต่ความเจ็บที่มันเคยไปโฟกัสในเวทนาร้อย มันจะมาโฟกัสที่ลมหายใจ มันจะมาโฟกัสที่ความรู้สึกตัว เวทนาจะแยกออก ความรู้สึกตัวจะชัดเจนขึ้น ยิ่งถ้ามันมีกำลังสมาธิกำลังฌานตัวเนี้ยคุมอยู่ เจ็บมันก็เจ็บอยู่แต่มันจะไม่มีผลกับใจ มันจะอยู่กับมันได้เนี่ยเหตุที่เราฝึกทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้ใจยอมรับว่าวันหนึ่งมันต้องเจ็บวันหนึ่งมันต้องแก่วันหนึ่งมันต้องตาย แต่ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันเนี้ยเพราะใจเรามันไม่ยอมรับในสิ่งพวกเนี้ย จริงๆการปฏิบัติมันไม่ใช่ว่า เบาสบายพ้นออกจากทุกข์นะ จริงๆคือมันเรียนรู้ในตัวทุกข์นี่แหละ ความทุกข์จริงๆคืออะไรเนี่ย เหมือนเวทนาเกิดขึ้นเนี่ย จริงๆมันเป็นแค่เวทนาแต่ทำไมมันทำให้เราทุกข์ได้ เพราะเราไม่เห็นการทำงาน เราไปยึดถือเอาเวทนานั้น ว่าเราเจ็บเราป่วย เราทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นอะความเจ็บความกระเพื่อม ต่างกันนะทีเนี้ยถ้าเราเป็นผู้เห็น ผู้เห็นกับผู้เป็น ทำยังไงเราจะฝึกสติตัวนี้จนมันเห็นความจริงอ่ะ เห็นความหลอกลวงของตัวเองเนี่ยของจิตของใจเราเนี่ย ไอ้ความทุกข์ที่เรามีเนี่ย จริงๆไม่มีใครสร้างให้เรานะ ไอ้สภาพทุกข์ความเจ็บปวดทางร่างกายเนี่ยมันมีคู่กันอยู่ตลอดเวลา เราพยายามรักษา ของไม่เที่ยงให้มันเที่ยง เราก็เลยเจอแต่ความผิดหวัง เราไม่ได้อยากพ้นทุกข์นะแค่เราไม่อยากทุกข์ เนี่ย มันสลับกับขั้วกันไปหมด การมาปฏิบัติมาเพื่อเรียนรู้ทำใจเนี่ยฝึกจิตฝึกใจเนี่ยให้มันยอมรับความจริงตรงนี้ ทิ้งออกจากสิ่งที่มีที่เป็นเนี่ยที่มันยาก ทิ้งออกจากสิ่งที่มันเคยยึดมั่นถือมั่นให้มันคลายลง เมื่อใดที่มันคลายลงความทุกข์ก็น้อยลง แล้วที่มันทุกข์อยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ทุกข์เพราะอย่างนี้ทุกข์เพราะมันมีข้อแม้ ทุกข์เพราะมันมีแต่ เราไม่เคยสร้างเหตุเราไม่เคยเรียนรู้ตัว อาการการทำงานของมันจริงๆแม้แต่พอหันมาภาวนาปุ๊บ ทำไมไม่สงบ เมื่อไหร่จะสงบ นั่งไปสักพักหนึ่ง2 นาที3 นาทีโอ้โห เหมือนนั่งอยู่เป็น10-20 ชั่วโมงทำไมเป็นอย่างนั้นนะ แต่พอเราไม่นั่งไม่ปฏิบัติไม่ฝึกมันกลับเพลินไหลไปคิดเรื่องอื่นมันกลับอยู่ได้แต่พอเราหันมาปฏิบัติโอ้โหอึดอัดขัดเคืองมาก เพราะใจมันไม่เคยคุ้นชินที่จะอยู่เฉยๆมันไม่มีวิหารธรรมมันไม่มีที่อยู่ มันก็เลยไปตั้งอยู่ในอารมณ์ตั้งอยู่ในความคิดตั้งอยู่ในเวทนา ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ไปบ่ได้แล้ววันนี้ พี่น็อตมีคำถามอยู่วะ
แฟนคลับ FC มากราบขอเข้าไปใกล้ๆ
โอ้โห สาธุค่ะ
ไปใกล้ๆพี่
<laughs> สาธุค่ะ
แม่กำลังพูดอยู่ไลฟ์สดอยู่
ตัวจริง หลอกกว่าในโทรทัศน์
ทำยังไงเราถึงจะเข้าไปหยุดอาการพวกนั้นได้ครับหมายถึงว่า บางทีมันก็อยู่กับลมอะแต่มันเหนียวมากบางทีมันไปอย่างเงี้ย
กำลังของสติถ้ามันมากพอมันจะเท่าทันกัน PF
อืม
เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายเหตุเดียวนะ เหตุเดียวสร้างเหตุเหตุเดียวเลยแต่มันจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆกำลังมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยิ่งความละเอียดของสติมีมากเท่าไหร่อาการจะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะสิ่งที่มันเคยยึดถือมากที่สุดมันยึดอะไรอ่ะ
อืม
ยึดตัวเองยึดความเป็นเรา แล้วที่สุดของการปฏิบัติอะไรอ่ะ สิ้นยึด <laughs> เห็นไหม
ครับ
แต่กลับกันเราพยายามเอาความเป็นเราเข้าถึงความไม่มีเรา มันตลกไหม
อืม
แต่การปฏิบัตินี่คือเรียนรู้ว่ามันไม่มีเรายังไง ความเป็นเรามันตั้งอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าเราไล่ระบบปฏิจจะเห็นไหมอวิชชาเป็นเหตุปัจจัยถึงจึงเกิดสังขาร สังขารวิญญาณ จำไม่ได้แล้ว
สลายตนะ
สลายตนะอายตนะนามรูปอะไรอ่ะ
ตัณหา เวทนาตัณหาอุปาทาน
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แต่ความเป็นเราเนี่ย มันเกิดตรงไหนรู้ไหมเวทนาเกิดขึ้นตากระทบรูปหูได้ยินเสียงใจคิดนึกปรุงแต่งเนี่ย ถ้าเรามันรู้เท่าทันด้วยกำลังสติ ไอ้ความปรุงแต่งเนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าไปปรุงแต่งในจิตในอารมณ์นั้นได้ ไอ้ตัวตัณหาเนี่ยจะดับลง ไม่สามารถเข้าไปยึด ทุกข์มีสภาพการไหลไหลเข้าไปปรุงแต่ง
อืม
ด้วยอะไรตัวขับเคลื่อนคือตัณหาอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น กับเฉยเฉยแช่อยู่เมอเมอเนี่ย ไม่ใช่รู้สึกเนื้อรู้สึกตัวนะเมอ <laughs> เมื่อใดที่มันจะเป็นเจ้าของมันปรุงแต่งเสร็จ ภพเกิด อุปทานเกิดภพเกิดชาติเกิด พอมีชาติปุ๊บคือปรุงแต่งจบเนี่ยชาติ ชาติชาลามรณะ ทุกขะปริเทวะอะไรตามมาทั้งยวงเลย แล้วการฝึกจริงๆคือไม่ให้มันเข้าไปร่วมปรุงแต่ง รู้เท่าทันตัณหาที่เกิดขึ้นอยากเกิดขึ้นรู้ ไม่เข้าไปอยากกับมันความคิดเกิดขึ้น รู้ ไม่เข้าไปคิด ไม่ได้ไปดับความคิดนะไม่ได้ไปดับความอยากนะแต่รู้จักมัน ให้รู้จักหน้าตามัน ทางเดินของมันมันทำงานยังไง เมื่อใดที่กำลังสติมากพอมันรู้พร้อม อะไรเกิดขึ้นมันรู้พร้อมเลยจ้องจ้อง เกิดดับเกิดดับทีเนี้ยอะไรนะเกิดดับ ความคิด ถ้ามันเห็นความคิดเกิดดับนี่คือจิตเห็นจิต เนี่ย อะไรเกิดมันจะเห็นเลยว่าอะไรที่เกิดสิ่งนั้นย่อมดับ ความจริงจะเปิดเผยขึ้นมันจะอยู่กับรู้ความรู้สึกตัวจริง
อืม
อย่าไปถามหาธรรมในธรรมเลยถ้ามันรู้จริงๆถ้ามันจ้องรู้กันอยู่เนี่ย แต่ส่วนใหญ่กำลังของสติที่เราฝึกเนี่ยเห็นไหมทำไมเราต้องเรียนรู้ในลมหายใจ หายใจเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเวลาเรากดลมหายใจเป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือจิตมันจำอาการพวกนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่มีสตินะมันจะไม่รู้เลย ว่าตอนเรามีความสุขหรือเวลาเรามีความกังวลเราทุกข์เรา ไม่พอใจอะไรลมมันมีลักษณะยังไงเราจะไม่รู้เราจะไปรู้อาการ เราจะไปรู้เวทนาที่มันเกิดขึ้น ต่อให้เวทนาบางทีก็ไม่รู้อีกนะไปรู้คนที่ทำให้เวทนาเกิด ไปเข้าใจว่าเหตุของทุกข์คือคนอื่นทำให้แต่เราไม่เห็นเลยว่าจิตเนี่ยมันปรุงแต่งอารมณ์ขึ้นเอง เหตุของมันอยู่ตรงนี้ เมื่อใดที่เรารู้เวทนาโดยความเป็นเวทนารู้สัญญาโดยความเป็นสัญญา สตินี่แหละจะคือตัวเข้าไปตัดกระแสทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนี่แหละความจริงจะเปิดเผยขึ้นตรงนี้แต่เรารู้เวทนาโดยความเป็นเรา เรารู้สัญญาสังขารโดยความเป็นเรา เรารู้อารมณ์รู้สิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นเรา เนี่ยคือรู้ด้วยอัตตา มันจะคล่องไปเรื่อยๆ เมื่อใดที่เวทนาเกิด เราทุกข์เราสุขเราพอใจเราไม่พอใจ มันเลยเนื่องด้วยตัณหาทั้งหมด การปฏิบัติเลยการเป็นการฝึกสติเรียนรู้รายละเอียดในลมอานาปานสตินี่แหละ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ลมหยาบรู้ลมละเอียดรู้ลมยาวรู้ลมสั้นรู้ มันรู้อย่างนี้ไหม
มี
มันไปรู้ชัดในอะไร มันรู้ชัดในลม
นี่คำถาม
หรือรู้ชัดในเวทนา หรือเวทนาเห็นแต่ความไม่พอใจ
ถามแล้ว มันหายไปแล้วเขาก็เปลี่ยน
เห็นแต่ความอึดอัดขัดเคืองแล้วมองไปอยู่ว่าเกิดจากคนอื่นเนี่ยคือความปรุงแต่ง
อืม
จริงๆถ้าเราเห็นจริงๆเราจะเห็นเลยว่าอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีอยู่ในสัญญาของเรา ในสันดานเรานี่แหละมันบันทึกไว้หมดแล้ว แล้วมันพร้อมลำเลียงกันขึ้นด้วยเหตุที่การกระทบด้วยผัสสะปึ้ง ผัสสะเกิดขึ้นอายตนะกระทบตากระทบรูปหูกระทบเสียง ใจทำงาน ชอบดึงเข้ามาไม่ชอบผลักออก ทำอยู่อย่างเงี้ยในลักษณะอย่างเงี้ย จริงๆสิ่งที่มันวนอยู่เนี่ยไม่ได้วนอย่างอื่นนะวนอยู่ในอารมณ์ และอารมณ์พวกเนี้ยก็สร้างขึ้นเองด้วย มันตลกไหมแล้วก็ทุกข์จากสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นเนี่ย หาทางออกจากมันไม่ได้ หยิบอารมณ์นี้วางอารมณ์นี้หยิบอารมณ์นี้วางอารมณ์นี้ นี่แหละตัววัฏฏะที่แท้จริง
อืม
ไม่ใช่ตรงอื่นนะ เมื่อใดที่ความดับหรือความตายตายไปกับอารมณ์ใดตายไปกับความรู้สึกใด ความคิดที่เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกอยู่ขนาดนี้ อาจจะเป็นความเกิดที่แสนโหดร้ายให้เราก็ได้ มันถึงต้องฝึก จะรอให้มีเวทนาก่อนเหรอจะรอให้ความตายเข้ามาก่อนเหรอ จะหัดว่ายน้ำตอนแพจะแตก มันจะทันไหมล่ะ ตอนที่ร่างกายยังไม่มีเวทนายังแข็งแรงอยู่เนี่ย หนูว่ามันยิ่งสมควรต้องรีบฝึก ความมีชีวิตถอยลงทุกวันนะ ความมีชีวิตเรามันมีวันหมดนะอย่าคิดว่ามันห่างไกลความตายเนี่ย ความมีชีวิตตั้งอยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้นนะ ที่เรากลัวเนี่ย ไม่ได้กลัวอย่างอื่นนะกลัวลำบากกลัวเจ็บ กลัวทุกข์ มันเลยพ้นออกจากมันไม่ได้สักที ทำไมเราไม่กล้าเผชิญล่ะ สังเกตไหม ต่อให้เรากลัวมันก็ตาย ต่อให้เรากลัววันหนึ่งมันก็เจ็บ กลัววันหนึ่งมันก็ต้องเผชิญ เมื่อใดที่เรายิ่งหนีมัน เราจะหนีไปอยู่ไหนอะ หนีทุกข์จะยิ่งเจอแต่ทุกข์เพราะไม่ยอมเผชิญทุกข์ เพราะความทุกข์ตัวเนี้ย ทุกข์ที่หนูพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ทุกข์ภายนอกไม่ใช่ความลำบากนะทุกข์ภายใน เราจะหนีจากตัวเองหนีจากความไม่ได้ดังใจเราจะหนียังไง ความสงบพยายามไปนั่งในป่า ติดแอร์ทำทุกสิ่งทุกอย่างสร้างความสงบขึ้นมา มันสงบจริงไหมล่ะ ความสงบไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกนะ ภายใน อาศัยภายนอกเป็นเหตุเฉยๆเป็นแค่ส่วนหนึ่ง จริงๆสงบจริงๆคือสงบจากอารมณ์ เนี่ยสงบด้วยปัญญา ไม่ใช่มีไม่มีอะไรเลย มีทุกอย่างแต่ไม่เข้าไปข้องกับอะไรสักอย่างมีสติรู้อยู่ตั้งมั่นอยู่ เนี่ย ถ้าเรามาทำหรือถ้าเราฝึกจนถึงอย่างเงี้ย หนูจะใช้คำว่า มันอยู่ง่ายขึ้นอยู่ง่ายขึ้นมาก แต่มันไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรหรอก ไม่ได้เหนือมนุษย์ธรรมดาอะไรไม่ มันจะมีความเป็นปกติ เขาเข้าใจคำว่าปกติไหม <laughs> ทุกวันนี้คนเรามันไม่ค่อยปกติ <laughs> สวิงขึ้นสวิงลง เขาชมหน่อยยิ้มไปแล้ว เขาด่าเขายังไม่รู้ยังรู้ไม่ชัดเลยว่าเขาพูดเรื่องใครไปแล้ว สติไม่รักษาใจ บางทีเราไม่ดูเลยนะว่า เขาหยิบยื่นอะไรให้เรา เขาหยิบยื่นไฟให้เราเราก็รับหยิบยื่นอะไรให้เราเราก็รับ บางทีเขาไม่ได้หยิบยื่นแล้วออกไปกวาดเข้ามา
เหมาหมด
<laughs> ทำไมมันหาเหตุขนาดนั้นน่ะ รักษาแทบเป็นแทบตายรักษาอะไรรู้ไหม ขยะ <laughs> นอนกอดทุกข์แต่ไม่รู้จักทุกข์ หนอนมีแต่ตัวใหญ่ๆแล้ว <laughs> ของที่เราควรทิ้งเรากลับรักษา ของที่เราควรเจริญเรากลับละ แล้วเราจะไปถามหาผลในการปฏิบัติ ผลทุกอย่างเกิดจากเหตุนะไม่ได้เกิดตามอยาก เมื่อใดที่เราอยากได้ผล จงสร้างเหตุให้ตรง รวมลงที่สติ อานาปานสติเนี่ย ไม่มาก ใช้ลมหายใจเนี่ย นำพาเข้าหาทุกข์ ใช้ลมหายใจเนี่ย นำพาออกจากทุกข์ เมื่อใดที่เรารู้แจ้งในทุกข์มันก็พ้นทุกข์แค่นั้นแหละ แต่ตอนนี้ที่มันยังทุกข์อยู่เพราะมันไม่ยอมเรียนรู้ทุกข์ ไอ้ทุกข์ที่หนูพูดถึงเนี่ย ไม่ใช่ไปอ่านไม่ใช่ไปฟัง เราเคยเห็นความบีบคั้นภายในไหม ได้ในสิ่งที่ไม่รัก อะไรอีก
ได้
ได้ในสิ่งที่ไม่รัก รักแล้วไม่ได้เนี่ยมัน พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เป็นทุกข์หมดเลยในการดำเนิน มันมีสภาพไหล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  ฟุ้งไป ทำไงจะพ้นออกจากมันได้ ถ้าเราไม่เห็นโทษของมันนะจิตเนี่ยจะเข้าไปหยิบจับอารมณ์พวกนี้ มากอดไว้ รักษาไว้ ไม่ได้แก่ตามกายนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนาน โอ้ยเดี๋ยวแก่ก็ออกจากกันไปเองไม่มีทาง ยิ่งอยู่ด้วยกันนานจิตยิ่งผูกพันถ้าเราไม่มีสติปัญญาตัวเดียวเราจะเป็นทาสของอารมณ์ เราจะไม่มีทางอิสระจากสิ่งอื่น แค่อิสระจากอารมณ์เราจะอิสระจากทุกสิ่งทีเนี้ย มีคำถามอีกไหมพี่วีถามอีกไหม <laughs> พี่เจี๊ยบ <laughs> ป้ายเราคุยกันจนถึง6 ทุ่มเลยนะ
ให้เราจะกลับไปคุยเรื่องเมื่อวาน ว่าต้นเหตุของโรคซึมเศร้าแล้วก็สมมติว่าเป็นอยู่เราจะอยู่กับมันยังไง